ตีแบบนี้นะมันไม่คุ้มกัน ถ้ายังไงต้องแอบเปิดดูก่อนเพื่อความสบายใจ
เห็นว่าไม่มีใครเจ้าทาราจึงแอบเปิดฉลากในมือดูครับ ทำไมครับ และแล้วเขาก็เปิด
ไม่มี ค่อยโล่งหน่อย แบบนี้ก็หลับสบายแล้วยังไงพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ตายแน่นอนเพราะว่าเราจับฉลากว่างเปล่าพักผ่อนดีกว่า สามโมงเช้าเข้าไปเฝ้าไปเข้าเฝ้า
ไม่มีคำว่าผัวอยู่ในฉลากเจ้าทาราก็ลงใจหลับสบายครับ มาแล้ว สักกลิน ย่องมาในความมืด
ตายแล้ว แล้วห้องใครก็ไม่รู้มืด มืดมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เป็นไรต้องเปิดประตูดูก่อน
เห็นประตูห้องใครไม่รู้จึงเปิดเข้าไป
โอ้โห ห้องทารานี่เอง ไม่ได้ ไหนๆก็มาแล้วต้องเปลี่ยน เดี๋ยวเข้าไปก่อน
ปิดประตู
จะออกหลังบ้านเอา ทารา ขอโทษนะเพื่อนนะ มันจำเป็นจริงๆอย่าว่าเราชั่วเลย ขอสักครั้งนะเพื่อนนะ เก็บไว้ไหนวะนะ
เอา หาเลย ฉลากอยู่ที่ไหน เจ้าทาราครับโอ้โห สะดุ้งตื่นนิดๆครับเพราะเหน็บกินขา โอ้ย
ไอ้นี่ละเมอด้วย
โอ้ย นอนทับเส้นไปหน่อยเลือดไม่เดิน โอ้
ชมการแสดงกันไปเรื่อยครับพี่น้อง
เรียบร้อย ได้มาแล้วรอดตายแล้ว ทูลลาก่อนนะพี่ค่ะ
โอ้
ไป
ไปแล้วครับสักกลิน
ออกหลังบ้านเลย
เข้าด้านนี้ออกด้านนู้น ไม่เข้าตามตอกออกตามประตูครับบุคคลคนนี้
โอ้โห
ไก่สงสัยรีบขันไปหน่อย สะดุ้งตื่น
ไก่ละเมอขันครับ
สงสัยจะกังวลมากไปหน่อย นี่ใกล้เวลาแล้วด้วย เดี๋ยวไปหาเพื่อนยอดรักดีกว่าเราไปเข้าเฝ้าเจ้าพร้อมๆกัน
เออ
ไป
เจ้าทารา ลุกขึ้นจะไปหาเพื่อน
เดี๋ยวขอแยกเสียงสัตว์แป๊บนึง คือตัวอะไรบ้างวะเนี่ย มีทั้งตุ๊กแกทั้งนกแสก มากันเต็มไปหมด หรือว่าจะเป็นลางไม่ดี ต้องเป็นลางบอกเหตุเราแน่ๆยังไม่ออกจากบ้านดีกว่า จะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีกับเรานะธารา เสียงตุ๊กแกจิ้งจกร้องทักแบบนี้ ฉลาก เดี๋ยวต้องดูฉลากอีกรอบหนึ่ง
เชื่อในคำโบราณ
มีอยู่แค่อย่างเดียวนี่แหละที่จะทำให้เราแย่นั่นก็คือฉลาก แต่จะแย่ได้ไงเพราะว่าในเมื่อฉลากที่เราได้เนี่ยไม่มีคำว่า
โอ้
หัวงอกมาได้ไงวะเนี่ย ก่อนนอนยังไม่มีเลย โธ่ ดวงซวยแน่ๆเลย ทำไงดี อยู่นี่ไม่ได้ฉลากอยู่ที่เราเราต้องตายแน่ๆยังพอมีเวลาอยู่
อ่าดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดไอ้หนู
รีบไปหาเพื่อนดีกว่า
เจ้าภาพขอเทพีวัดไผ่ อาบิบ้า ตามคำขอขอเสียงปรบมือก่อนครับ